การประชุมคณะกรรมการประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมชุดที่ 14 ในวันนี้ที่ประชุมแต่งตั้งให้นายสุวิทย์ศรีเพียงกรรมการฝ่ายนายจ้างเป็นประธานการประชุมแทนนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานที่ติดภารกิจโดยการประชุมใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงในการพิจารณาในวาระต่างๆค่ะรวมถึงการโหวตมติจัดทำปฏิทินประกันสังคมโดยภายหลังการประชุมกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่วมกันให้ผลิตปฏิทินต่อได้แต่ให้ลดสัดส่วนการผลิตลงค่ะรวมถึงการปรับรูปแบบของปฏิทินและการกระจายไปถึงผู้ประกันตนให้มากที่สุดโดยให้อำนาจอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนำเรื่องนี้ไปหารือและตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามการเดินหน้าจัดทำปฏิทินของสำนักงานประกันสังคมสวนทางกับผลการประชาพิจารณ์ของประชาชนเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่มีผู้ประกันตนไม่เห็นด้วยให้ผลิตปฏิทินต่อถึงร้อยละ 62.69 ของผู้ตอบแบบสำรวจค่ะ
ด้านหนึ่งก็คือคำนึงว่าก็มีกลุ่มคนที่ยังมีความจำเป็นมีความต้องการแล้วก็ในขณะเดียวกันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของทางสำนักงาน การเปลี่ยนผ่านโดยการยกเลิกทีเดียวในปีนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ยังไงก็แล้วแต่ทางบอร์ดก็ได้มีมติมอบหมายให้ทางอนุกรรมการได้ไปพิจารณาการปรับสัดส่วนนะครับการปรับสัดส่วนการผลิตปฏิทินให้สอดรับกับผลของการทำประชาพิจารณ์
ด้านนายธนพงษ์เชื้อเมืองพานซึ่งเป็นหนึ่งในอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียเปิดเผยค่ะว่าจะมีการนำเรื่องนี้หารือซึ่งคาดว่าจะสรุปผลได้ในทันทีในวันที่ 24 กรกฎาคมซึ่งกรอบวงเงินการจัดทำยังอยู่ที่ 55 ล้านบาทเหมือนเดิมแต่อาจจะลดลงหากมีการผลิตลดลงและปรับรูปแบบของปฏิทินค่ะ